สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ในวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อที่ 6 กันนะคะ ก็คือการคูณจำนวนเต็มนะคะ การคูณจำนวนเต็มเนี่ยนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 4 แบบด้วยกันนะคะ ก็จะมีการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกนะคะ การคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบ การคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวกนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบนะคะ แล้วเรามาดูในแต่ละวิธีกันนะคะ
อย่างแรกเลยนะคะก็คือการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกนะคะ ซึ่งในหัวข้อนี้เนี่ยเราก็คือคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ การคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกเนี่ยเราก็จะได้ผลคูณเป็นจำนวนเต็มบวกลองยกตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้เราดูนะ อย่างเช่น2คูณ3นะคะ ก็เท่ากับ6เนาะ อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกอีกกรณีหนึ่งนะคะ3คูณ4นะคะ จะเท่ากับ12นะคะ จะยกตัวอย่างประมาณนี้พอเนาะ ไปต่อเลย มาดูใน หัวข้อถัดไปนะคะ ก็คือการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบนะคะ จำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบ นะคะ วิธีการเลยในกรอบเขียวนะคะ การคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบนะคะ ให้เรานำค่าสมบูรณ์ของจำนวนทั้งสองเนี่ยมาคูณกัน แล้วเขียนผลคูณเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ จงหาผลคูณของ3คูณลบ5นะคะ วิธีการเลยนะคะ ให้เรานำค่าสมบูรณ์ของจำนวนทั้งสองเนี่ยมาคูณกันนะคะ แล้วเขียนผลคูณเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ เดี๋ยวครูจะทำแบบ วิธีละเอียดให้ดูก่อน1ข้อนะคะ ค่าสมบูรณ์ของ3ก็คือ3ใช่ไหม ค่าสมบูรณ์ของลบ5ก็คือ5นะคะ ให้เราเนี่ยเอาค่าสมบูรณ์มันมาคูณกันนะคะ3คูณ5เท่ากับเท่าไหร่3คูณ5นะคะ เขียนละเอียดเนาะ จับ3คูณ5ก่อนเนาะ เอาค่าสมบูรณ์คูณกัน นะคะ แล้วก็ให้เราเขียนผลคูณเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ ก็จะเขียน ในลักษณะแบบนี้เนาะ เขียนเครื่องหมายลบเหมือนเดิม 3คูณ5ก็เท่ากับ 15 นะคะ ดังนั้นผลคูณของ 3คูณลบ15 ก็จะเท่ากับลบ15 อันนี้คือวิธีที่ละเอียดละเอียดนะคะ มาดูตัวอย่างที่2นะคะ จงหาผลคูณของ 5คูณลบ3นะคะ 5คูณลบ3นะคะ วิธีการให้หนูเนี่ยนำค่าสมบูรณ์ของทั้ง2ตัวมาบวกกันก่อน ค่าสมบูรณ์ของ 5 ก็คือ 5 ค่าสมบูรณ์ของลบ3ก็คือ 3 คูณกันได้เท่าไหร่ 15 จากนั้นเขาบอกว่ายังไง ให้เราเขียนผลคูณเป็นจำนวนเต็มลบ หนูก็ใส่เครื่องหมายลบนะคะ ก็คือจบแหละ เท่านี้เลยนะคะ ตัวอย่างที่1ครูเริ่มเขียนตอบนะคะ อย่าลืมตอบตอบนะคะ ตัวอย่างที่2ก็ตอบลบ15เหมือนกัน โอเค ไปต่อนะคะ มาดูกรณีที่3เลยนะคะ ก็คือการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวก นะคะ oh sorry นะคะ ในกรอบเขียวเนี่ยนะคะ อธิบายไว้ว่าการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวกนะคะ ให้เรานำค่าสมบูรณ์นะคะ ของจำนวนทั้งสองมาคูณกัน แล้วเขียนผลคูณเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ วิธีการเนี่ยก็จะเหมือนกับกรณีเมื่อกี้เลยนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่3 จงหาผลคูณของลบ1คูณลบ3ลบ1คูณ เอาพูดผิดนะคะ ขอโทษเนาะ จงหาผลคูณของลบ1คูณ3นะคะ ก็จะเป็นลบ1คูณ3จะเท่ากับ ให้นำค่าสมบูรณ์ของจำนวนทั้งสองมาคูณกัน ค่าสมบูรณ์ของลบ1ก็คือ1ค่าสมบูรณ์ของ3ค่ะก็คือ3ใช่ไหม เอามาคูณกัน1คูณ3ได้3เนาะ แล้วให้เราเขียน ผลคูณเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ ก็จะได้เป็นลบ3ต่ออบตอบนะคะ ก็เท่ากับลบ3นะคะ ตัวอย่างที่4 จงหาผลคูณของลบ2คูณ5นะคะ ลบ2คูณ5ทำไง เอาค่าสมบูรณ์ มาคูณกันก่อน ค่าสมบูรณ์ของลบ2ก็คือ2ค่าสมบูรณ์ของ5ก็คือ5 2คูณ5เท่ากับ10นะคะ แล้วก็ เขียนผลคูณเป็นจำนวนเต็มลบหนูก็เติมลบเข้าเลขลบตัวเครื่องหมายลบเข้าไปนะคะ ก็เรียบร้อยแล้ว ต่ออมาตอบเท่ากับลบ10นะคะ กรณีที่2นะคะ ก็คือการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบนะคะ กับกรณีเนี้ย นะคะ กรณีที่3คือการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวกเนี่ยก็คือ มีวิธีการทำเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นการคูณที่เครื่องหมายต่างกันเนาะ มี เครื่องจำนวนเต็มลบตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็คูณกับจำนวนเต็มบวกตัวหนึ่งนะคะ วิธีการก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ มาดูกรณีสุดท้ายนะคะ ก็คือ การคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบนะคะ ให้เราทำยังไงนะคะ การคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบเนี่ย ให้เรานำค่าสมบูรณ์ ของจำนวนทั้งสองมาคูณกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วให้เราเนี่ยเขียนผลคูณเป็นจำนวนเต็มบวก นะคะ เอาค่าสมบูรณ์มาคูณกัน แล้วก็เขียนผลคูณเป็นจำนวนเต็มบวก มาดูตัวอย่างที่5 จงหาผลคูณของลบ4คูณ ลบ3นะคะ เอาค่าสมบูรณ์มาคูณกันทำแบบละเอียดก่อนเนาะ ค่าสมบูรณ์ของลบ4ก็เท่ากับ4ค่าสมบูรณ์ของลบ3ก็เท่ากับ3นะคะ เอาค่าสมบูรณ์คูณกัน4คูณ3เขียนผลคูณเป็นจำนวนเต็มบวกอ๋อ sorry sorry นะคะเอาค่าสมบูรณ์มาคูณกัน4คูณ3นะคะ ผลคูณของเราต้องเป็นจำนวนเต็มบวก เราก็ไม่ต้องเติมเครื่องหมายอะไรลงไปนะคะ4คูณ3ก็เท่ากับ12ต่อเอามาตอบเลย ก็เท่ากับ12นะคะ เรามาดูตัวอย่างที่6กันนะคะ จงหาผลคูณของลบ6คูณลบ5ลบ6คูณลบ5นะคะ วิธีการให้เรานำค่าสมบูรณ์ของจำนวนทั้งสองมาคูณกันก่อน ค่าสมบูรณ์ของลบ6ก็คือ6ค่าสมบูรณ์ของลบ5ก็คือ5 6คูณ5เท่ากับ30จากนั้นให้เราเขียนผลคูณเป็นจำนวนเต็มบวก ซึ่งมันก็เป็นอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเราตอบได้เลยนะคะ ก็จะเท่ากับ 30 นั่นเอง นะคะ คราวนี้นะคะเดี๋ยว ครูจะสรุปให้เราเนาะให้เราย้อนกลับไปที่ หน้าแรกนี้เลยนะคะ การคูณของเราเนี่ยครูแบ่งให้ก็คือมี4กรณีใช่ไหมนะคะ4กรณี กรณีที่1นะคะให้เราจำเป็นสัญลักษณ์ไปเนาะ ถ้าเป็นการคูณจำนวนเต็มบวกนะคะครูจะแทนด้วยนี้ จำนวนเต็มบวกนะคะ คูณนะคะด้วยจำนวนเต็มบวก ผลลัพธ์ที่เราจะได้นะคะก็จะต้องได้คำตอบที่เป็นจำนวนเต็มบวก นะคะ กรณีที่2จำนวนเต็มบวก การคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบนะคะ จำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบใช่ไหม อันนี้จะเป็นการคูณที่เป็น เครื่องหมายต่างกันอะนะคะบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งถูกไหมคะผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ยจะได้เป็นจำนวนเต็มลบ นะคะ กรณีที่3นะคะ กรณีที่3เป็นอะไรการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวกนะคะ ลบคูณบวก ผลลัพธ์ที่เราได้นะคะ ก็จะได้เป็น จำนวนเต็มลบ นะคะอันนี้ก็เป็นคูณ ในกรณีที่เครื่องหมายต่างกันเนาะลบตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่ง มาดูกรณีสุดท้ายเลยนะคะก็คือการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบ นะคะลบคูณลบ ได้บวกนะคะ ผลลัพธ์ที่เราได้ก็จะได้เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ก็จะมีอยู่4กรณีบวกบวกบวกคูณบวก ได้บวกนะคะบวกคูณลบได้ลบลบคูณบวกได้ลบ ลบคูณลบได้บวกนะคะ หรือเราจะจำ ถ้าใครที่แบบยังจำไม่ได้ก็ให้เราจำแบบนี้ก็ได้ถ้าเป็นการคูณนะคะ ถ้าเป็นการคูณที่เครื่องหมายเหมือนกัน นะคะ ผลลัพธ์ที่เราได้ จะได้เป็นค่าบวกนะคะคือได้จำนวนเต็มบวก นะคะคำตอบจะได้คำตอบเนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ กรณีที่1กับกรณีที่4นะคะ ถ้าเป็นการคูณที่เป็นเครื่องหมายต่างกันนะคะผลลัพธ์ที่เราได้ก็คือจะได้เป็นจำนวนเต็มลบ นั่นเอง โอเคนะ เลื่อนกลับไป ในตัวอย่างที่ 7 นะคะ ตัวอย่างที่ 7 ที่ 8 เนี่ยก็จะเป็นแบบ ผสมและนะคะ มีหลายจำนวนเนาะ มาดูกัน จงหาผลคูณของ 2 คูณด้วยลบ2นะคะ แล้วทั้งหมดเนี้ยคูณด้วย 3 นะคะ 2 นะคะ คูณลบ2 แล้วทั้งหมดนี้คูณด้วย 3 นะคะ ถ้าเราเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้มีวงเล็บ ปีกกาตรงนี้นะคะ ครอบอยู่นะคะ ให้เราเนี่ย หาคำตอบในวงเล็บก่อน เราค่อยเอาไปคูณกับ 3 นะคะ คำตอบในวงเล็บได้เท่าไหร่ 2 คูณลบ2 เป็นการคูณเครื่องหมายต่างกัน ถูกไหม คำตอบของเราต้องได้อะไร บวกหรือลบ ต้องได้ลบนะคะ ก็ได้เท่ากับลบ4นะคะ ใส่วงเล็บให้เขาหน่อยนะคะ แล้วเราก็ไปคูณกับ 3 นะคะ เห็นไหม ตัวนี้ จากนั้นเราก็คูณลบ4คูณ3 ก็ได้เท่ากับลบ12 นะคะ ตอบเลย ผลลัพธ์ในข้อนี้ก็คือเท่ากับลบ12 นั่นเอง มาดูตัวอย่างที่ 8 นะคะ จงหาผลคูณของ 6 นะคะ คูณด้วยวงเล็บ 3 คูณลบ2นะคะ วงเล็บปิดเนาะ ก็คือ 6 เนี่ยถูกคูณด้วยก้อนใหญ่ๆ ด้านหลังนี้นะคะ ก็ วิธีการทำเนี่ยก็คล้ายๆกับตัวอย่างที่ 7 เลยนะคะ 6 คูณนะคะ วงเล็บเปิด 3 คูณลบ2 วงเล็บปิด ถ้าหนูเจอนะคะ วงเล็บปีกกา ให้หนูหาค่าของ ค่าเนี่ยในวงเล็บปีกกาก่อนนะคะ 6 เขียนไว้เหมือนเดิมเนาะ 3 คูณลบ2 ก็ได้เท่ากับลบ6นะคะ 6 คูณลบ6นะคะ เป็นการคูณเครื่องหมายต่างกันเนาะ แม่นแล้วแหละ ก็ได้เท่ากับลบ36นะคะ ดังนั้นเราก็ตอบเลย เท่ากับลบ36นะคะ ต่อไปก็จะเป็นควิสนะคะ มีอยู่ด้วยกัน 9 ข้อนะคะ นักเรียนก็ ลองทำดูนะคะ ข้อไหนที่ทำไม่ได้นะคะ ก็สามารถมาสอบถามครูได้นะคะ หรืออยากจะรู้คำตอบว่าเราทำถูกไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็มาสอบถามคุณครูได้นะคะ ถัดไปนะคะ ก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะ 1.5 นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันเนาะ ในวันนี้นะคะ คุณครูก็ สอนเราไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ